เมื่อการอุ่นไหนเปล่ตัวท็อปแบบอุบาท คืนนี้เจอสองทุ่มเออไลฟ์สด เต็มระบบเปลี่ยนระบบไม่เร็วบอตะกอน เออ เปลี่ยนระบบไม่เร็ว ไลฟ์สดใกล้ ใกล้ปากโกไปใกล้ว่านไหนอุบาทเดี๋ยวมึงอย่าได้ตายโหงไอ้ว่านมึงอืม ขี้เบ้เดี๋ยวว่าน <laughs> ใจว่ะเฮ้ยน้องน้องอีมึงกลัวเนี่ย อุบาท ลูกโกเต้ยมาละทุกเลยนู้นเหยียดแม่กวนมันรับจุ่มพอแหลมนางอยู่เนาะอืม
วันนี้ ด้วยรัก
ไอ้ว่าอ่านมาถึงไอ้ว่าอ่านมาถึงสวัสดีครับพี่แหนมสวัสดีครับว้าวเหยียดแม่มาปลาได้เร็วไป อืม ไม่โดนมาปลาได้เร็วทุกเลย นี่ที่ตั้งกายเยเนี่ยป้ายเหยียดป้ายแตกกูซื้อไหมนะนาตัวเนี้ย เอาลมไม่ดีอยู่วันบัวตะคน เฮ้ยลือ ออกอักออกอักอ่ะไหมเนาะอืมกูปาดมาเร็วออกอักปีปาดมาเร็วเนาะเออปีบอกตะคน เออ หน้าเตดมึงไอ้หน้าเตดไอ้อุบาท อะไรอีเปรตนี่ซื้อไปทางกินให้ซื้อเลย ไอ้เน้มหน้าเตดมึงไอ้ใหญ่ช่างเย็ดจีอีก็มาเปรต แม็ดอีตายโอมจูบแล้วดุมมัน นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอก็คิดถึงเหมือนกันว่าเล่หลานว่าลุยว่าอย่าเฮีย บ้าเลยกูอย่า สวัสดีครับทีหลังอืมสวัสดีสวัสดีน้องเมย์ น้องเมย์กินข้าวไหมน้อง บายดีนะน้องนะอืม
ออกหักเรื่องเล็กก็พอแต่ถ้าออกเล็กเรื่องใหญ่นะ
เออโอเคโอเค โอเคโอเค
ค่ะ
แต่แต่มึงอีจางเย็ดล้างเลยไหมอ้วเจ้าไม่ล้างที่อ่ะไม่กูจูบที่ดิ ซื้อได้แรงแรงอืมไม่อีเปรต อืม วัดดีพี่พึ่งใกล้ชื่อพึ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอีอีเปรต กูมันเกี้ยยังไง
เจ็บไปแต่
นะ กูจีบกูเติ้งมาจีบไอ้มึงจีบเป้เปรตอืมอีอยู่แน่งๆมั่งลงน่ะไปนั่งจีบกูนู่นที่จีบกูนั่นที่ ละเดียวใจเดียวมั่งอย่าจีอีเปรต หลักกูนั่นที่หลักกูนู่ที่หลักกูนี่ที่หลักกูนี่ที่ เย็ดไม่เย็ดตายโอ้ง กายอีกไหมไม่ได้ดูนาน กายปืนไม่กายเหรอคอยกายหัวคำดู เนี่ยกวัดก็ความอีกกี่ช่างเย็ดอีเปรตมันนั่งล่างอีเปรตอีไปเตด กวัดเปรตอยู่นั่นไง พิมพ์ที่เดียวก็รู้เลยกิ๊กก็จะไม่กิ๊กอืมยังไม่นอนเย็ดไอ้พวกเปรตอยู่ อุ๊บอู้โอนอยู่สิอุ๊บอีไม่ช่างเย็ด เมื่อล้อต้องใจว่ากูล้อก็ได้กัน อีเปรตอี หลักมึงแหละเปรตดอกช่างเย็ดอืมจีอีก็มา แต่แต่แก เปรต ช่องตุ่มตายโอ้งเนี่ยแต่ช่องตุ่มมาเร็วจัดระบบไม่แม้อย่ามาเสียงบัวตะคนเออเสียงเสียบไม่รู้เขาจ่าร้อยนะร้อยนัดบัวตะคนเสียบไม่อย่าไม่เล้งพิมพ์นี่ไปเลยก็ไม่จ้างยัดก็ว่ามาที่ลูกอืม อะไรเดี๋ยวมันหลบไปอะไรเดี๋ยวพิมพ์นี่ไป อะไรมา อะไรมา ก็ไม่ก็ไม่ อย่านะคะอย่านะคะอี อี วัดดีวัดดีได้ไหมยัดสะพอในอุบาททำเล่งดีเออ จำวัดดีวัดดีเปรตอยู่ นอนน้ำแม่ผู้เจ้า นั่งเปรตอยู่ เนี่ยกวัดก็ความลายไอ้ยัดสะพอในอุบาทกูว่าลาแต่เดี๋ยวไปจะลามันเออมาเปรตอ้วน ตู้เปรตอยู่นี่เปรตงูอะไรสดอยู่ ตู้ชี้อีตู้มาว่าเจ้าเจ้า ตีสี่ตีห้าตู้เปรตกีบตาย ระบบสามจ้าไม้สามจ้าอืม ก็ทะเลส่องตุ่มแต่เดียวมา อย่าซูนแต่เรา <laughs> วันนี้พี่แนมหล่อมันโดเรมอนเขมรเลย โดเรมอน โดเรมอนเขมรมันเพื่อเราอ่ะ บัวว่าเล่น โดเรมอนเขมรมันเพื่อเราอ่ะอืม อีตาโดเรมอนไทยมัน <coughs> ก็เปลนี่เจ็ดตุ่มนายโอ้ไอ้เปลนี่มัน <coughs> อะไรอืมเปลโตเจ้าอีเอ็ดหน่อยจางเย็ด โตเปลได้หยิบที่จะมง ไอ้โดเรมอนปลาคนไทยมันลองไปแล้วโดเรมอนไทย อีดูวิดาอีดูวิดาเกดากูวีกูวีกุบกา <laughs> ไม่เคยฟังอ่ะ จ้าถูกกาวกาเปลดเล้งไม่จางเย็ดจ้าถูกยกมือไหว้ก็ได้ จ้าถูจ้าถูเปลดอยู่ ไม่ใช่ป้าเดียว เจริญพรนะโยมจีเลมาเจมาเจนะจีเลกตา แม่งเปลดเนี่ยบินป้ากูตก ยุ่งไงงูว่าเราไม่ดีมันบ่ได้ก็ ยุ่งบินเปลดอยู่มันเลยต้อมป้าเลย หมู่บ้านยุ่งเปลดนี่ อืม เลียดแม่เย็ดกันหน้ากู <laughs> ยุ่งมันบินกันบินมันเนี่ยกุ้ยเย็ดแม่เย็ดกลางอากาศเลยเรื่องนั้นยุ่งกันอืม เก็บอู้ลอยงี้เปลดนี่ทุ่มเลยเย็ดแม่มันกัดอุ่นเลยเปลดนี่อืม ไอ้ยา นางนี้แม่ลางเย็ดแม่ตัวจิตตั้งแต่ตีสี่นู่นตีสี่มังตีห้ามังตีหกมัง ซ่องทุ่มค่ายปากกบไม้ค่ายค่ายปากกบต้องทุ่มดูอืม เวลาไม่ค่ายต้องตามอาจัง เวลาค่ายแมว ก็ได้ก้าวเว้ย โกนคิมโกนคิวโอนลอยแปดบ้านโอนเนี่ยอีกการโอนนี่เพลนี่ <coughs> เก็บตังปอกเวลาว่าจะโอนเดี๋ยวไอ้เพลดมัน <laughs> ใช้ฟิลเตอร์อย่าแม้แต่ไม่ใช้ฟิลเตอร์ควันเหลือง <laughs> ไม่เป็นควันดีนะเป็นควันแต่เดี๋ยวเป็นเองไว้ วัดดีกาตีหลักวัดดีวัดดีใกล้ตีหลักไม่จางเย็ดเรียกตีหลักเพ่เพลนี่เว้นใหญ่ใจคอมเมนต์นะ คนนู้นว่าตีหลักคนนั้นตีหลักเย็ดเพลเด้อพื้เดี๋ยวอืม รอยยิ้มของเธอ ของคนในติ๊กต็อกไอ้เล่นรอยยิ้มคนคนในติ๊กต็อกอ่ะการดูในเพลนู้นรอยยิ้มคนติ๊กต็อกติ๊กต็อกอยู่ ยิ้มยังไงอ่ะ ก็เด็กนะตักแก ก็เด็กนะตักแก มึงเชื่ออีไอ้เปรตไง ไปล้างอีนู่นไป แต่ก็มากันจ้ากูว่าใจก็ทำอะไรอยู่เหรอ เจออีเปรตน้องแตกเจอกู เอาเอานี่มาเปรตกูไอ้โอ้แม่ ลอง อะไรขี้ลองหรอกมึงขี้ลองเปรตไม่เปรตวอกหรอกขี้ลองตั้มแสดงหรอกอืม จ้าว่าอกนะ ไปเรื่อยได้พวกไม่ได้เปรตนู้นนอนเจ็ดกันไปเลยอืม กูนั่งเปรตอยู่มันเจ็ดกันเลย เปลี่ยนฟิลเตอร์มั่งนะข้อลอง เปลี่ยนฟิลเตอร์อะไรไม่เปลี่ยนนี่ไม่เปลี่ยนนี่เอ้เลยเปลี่ยนนะเลย ก้างเจอที่มึงเจอแล้วมึงเจอภาษาอังกฤษอีมั่วเออ จำเจอโซฟีเปลดอืมเจอภาษาอังกฤษ ยุมโซฟีเอ็นอิโนมาโตกิตาโปกิดีตั้มมาจ้า <laughs> ยุนแปลงหวานหรือจางเย็ดกะ ตั้มเจอโซฟี อืม ตกทุมอะไรว่าซื้อไม้กูนี่ทุมมันแต่ว่ากูมานั่งลองเอง <laughs> อืม มันเปลดอีเปลดนู้ กูรักมึงนะแนมเออกูรักมึงเหมือนกันนะเนี่ยอืม ตามบอกไอ้อูบานนี่อันที่ปักมดเลยกูรักมึงนะแนมอืม ชี้เต้นกับลายจางเยอะ ไอ้เล้งอีพิมพ์ยีอีเปรตอีเปรตนี่ใครปลดบล็อกมาหน่อยนี่จางเย็ดนี่อีพิมพ์ยีนี่ โลยีไม่แต่หัวเจ้านี่ มาปายอมลาวนะการเปรตอยู่ ในเล่งจีนที่ที่ ยังรอยกวะ ยังมันกลับมา ยังกลับมา ปากก็เรื่องก่อนเนาะเนี่ย กูเล่นจีนไม่กันกูอยู่จีนเลยกูนึกว่าทุกคน เย็ดไม่กูว่า กูบินในปักกิ่งเออจะตามมาเลยจีนปักกิ่งแล้วกูไปมันยกยกมือไหว้กูแม่เนี่ยเย็ดไม่เคยว่าที่ตัวนี่ ว่ามันอะไรนี่นี่ฮาวเชื่อเด็กเรานี่นะก็กว่าถึงกว่าแล้วว่าเพื่อ กดอะไรกันมา อืม ไอ้อูกลางมึงไอ้จ้างเย็ดอีเปรตนี่กูมันอีพิมพ์ยีนายอีจ้างเย็ดอีมินอืมไอ้เปรตกู อีไม่รู้จักลางอีเปรตนอนเปรตอยู่ ใจกว่า ก็ได้ใครแก นึกจักรวาลจักรเปรตนี่จ้างเย็ดจักรวาลจักรวาลเปรตอยู่ แต่ก็มาก็จ้างโอ้อาจารย์ก็ตามอะไรอยู่เหรอ มึงอัดคลิปไปนี่มั่งลงไอ้เปรตไม่อ่านตัวตัวลงโซเชียลไปเลยเออ ไอ้สู้ไปถึงอัดใต้วิดีโอเลยปนี้ด้วยถึงมาเถอะแต่ก็มาก็จ้างโอ้อาจารย์ก็ตามอะไรอยู่เหรอ อัดก็ปัญหานี่เปรตนอนนี่มินอืม รักนะหยอกก็ช่วยอย่างเงี้ยมัน น้องรัตนาวดี สอนสุดยา สวยจังเยอะมันน้องรัตนาวดีมันสุดนั่นยา จีบพี่ไหมพี่โสดอยู่จีบจากน้องดาว เฮ้ยเฮ้ยจ้างเยอะ จีบมาอีรัตนาอีเปรตน้อยเฮ้ยกูลาแต่เดี๋ยวอืม น้องรัตนาวดีจีบพี่ไหม ที่จีบพี่มานี่อย่างบอกคนดีว่าพี่พี่สองรักแนมปีน เชื่อไอ้รู้มั้ยน้องกูนะอืมนั่งกูเต้ยมาทักทายแฟนกลับหน่อยดิ
สวัสดีครับวัยรุ่น
อืมโอเคได้ไหนไปไหน อยู่มัน ผู้พึ่งอยู่มันใบบัวบอกสงขายเฮ้ยใบบัวบอกมึงอีเปรตมึงภาพแกงส้มอ่ะเออ บ้าอีเปรตนู้น มันว่ากูอยู่ใบบัวบอกเออ แรงอีสานให้ฟังหน่อย <coughs> เดี๋ยวไอ้อยู่นี่ อืมเดี๋ยวมาแป๊บน้ำก่อนว่าไปเนี่ย ไปนู่นไป ไปเดินเสือนู่น อืมเจอลูกชิ้น <laughs> น่าเดี๋ยวพี่มานะน้องนะไปเดี๋ยวพี่ไปนะเดี๋ยวเจอกันสองทุ่มเดี๋ยวเจ็ดแม่ตายอุ้งแม่กูจะก่อน โอ้ จีบกับเกงคนนี้มาจีบแบบเกงแรงใหญ่ช่างเย็ด อีเปลกมันอยู่เลยมึงงั้น ไปเลยมาเลย